หนูดีมันด้วยจ้า สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเยี่ยมลุงบอยกันนะครับ
ใช่
ตามหาลุงบอ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมลุงบอยกันนะ
ย
วันนี้เนี่ยป๋าอาร์ตพาเด็กๆมาที่สวนสัตว์อุบลราชธานี เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะ มีคนที่มีลุงที่อายุเยอะมากๆเลยรู้เปล่า
ลุงบอย
ลุงบอยใช่ เดี๋ยวเราจะไปตามหาลุงบอยกัน พร้อมแล้วกันเดี๋ยวพวกเราไปกันเลย นี่ทางเข้านะ เราเจอพี่กระต่ายอ่ามาถ่ายรูปกับพี่กระต่ายหน่อยเร็วอ่ามาหนึ่งสองสามโอ้ยตรงนู้นมีพี่ พี่กวางพี่กวาง ไปดูพี่กวางสิไปดูพี่กวาง อ่าหนึ่งสองสามอ่าถ่ายพี่ช้างหน่อยโอ้มีพี่เสือด้วยมีพี่เสือด้วยโอ้โหไปเดี๋ยวเราไปตามหาลุงบอยกันเพราะว่ามันนานแล้วเนี่ยจะเที่ยงแล้วลุงบอยกินข้าวหรือยังก็ไม่รู้ ปกติมีแต่ป้าขับอ่าให้มามีออกก่อนมาเดี๋ยวเราตามไปเลยอ้าวสองสาวข้างหลังโบกมือหน่อยนั่งดีๆนะ
ดีอยู่แล้วถ้าตกอันนั้นมีแต่คนไปเกาะกับมามี
จับดีๆนะห้ามหลุดนะ อ่า
น้องนาย
ถ้าเกิดว่าหลุดลงไปแล้วไปอยู่กับกวางป้าไม่รอนะป้าไปก่อนเลยนะ
ว้า
อ่าเด็กๆเกาะดีๆนะอ่า
ไม่ไปก่อนนะหนูกลัว
ไม่เป็นไร
กลัวอะไร
ดูเขากินหญ้าก่อนใช่ไหมโอ้ยมีตัวพ่อตัวพ่อตัวลูกด้วยอันนี้ตัวลูกป่ะอ่ามีดาวเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมครับเขาจะมีดาวเล็กๆอยู่ที่ตัวเห็นไหมอ่านั่นไงจุดขาวๆนั่นไงครับเรียกว่ากวางดาวตัวนี้มีเขาแหลมโอ้โหตัวนี้ยิ่งเขาใหญ่ดูดิอุ้ยสวยมากเลยอะดูเขาเขาเป็นไงพี่ติมมีอะไรเนี่ยมี
อันนี้กวางดาว
มีเถาวัลย์อยู่บนเขาเขาด้วย
ทำไมมันมาอยู่ด้วยกันได้เพราะทุกคนนั่งข้างบนค่ะ
อ่าตอนนี้ถึงในโซนของเสือกับสิงโตแล้วนะครับ นี่ไงครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ห้าม
นี่ครับอืม
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแต่หลัง นี่นี่นี่เห็นหน้านิดนึงรู้ไหมว่าวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงสิงโตนอนกี่ชั่วโมง
ห้ามใช่ไหม
สิงโตนอนยี่สิบชั่วโมง
โอ้ยหนูพูดหนูพูดว่ายี่สิบเมื่อกี้
จริงเหรออ๋อเก่งจังเลยที่เหลือที่เหลืออีกสี่ชั่วโมงคือกินโอ้ยตอนนี้เราเจอแล้วเจอแล้วเราเจออ่าบ้านพี่สิงโตแล้ว ไม่แน่ใจนะเอออันนี้ป้าไม่แน่ใจอ่ะเด็กๆรู้ไหมว่าอันนี้คือตัวอะไรเอ่ย
เอ่อ กี่ตัวสาว
สิงโตขาวตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียทำไมถึงรู้ว่าเป็นตัวเมียครับ
เพราะว่ามันไม่มีเอิมอันนะขนตรงนี้ขนตรงหน้า
อ๋อเก่งมากเก่งมาก
งั้นเดี๋ยวเราไปหาดูตัวผู้กันดีไหม ไปหา
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงเหมือนปลาอาจจะเห็นแล้วนะตัวผู้นะอยู่ข้างใน อ่าป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่นี่ไงเห็นแต่ เห็นคอเขานิดนึงใช่ไหมใช่ไหม
ไหน
อืมอืม
พุ่งมา
พี่นายไม่ปีนนะครับเขาห้ามปีน
อันนี้คือตัวผู้นะครับแต่ว่า เขาเขานอนหันหลังให้เราอีกแล้วว่า นี่เด็กๆเราเดินกันมาไกลแล้วนะเนี่ยเรายังไม่เจอลุงบอยเลย เหนื่อย ของเขาเหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้วเขาบอกอยู่
เหนื่อยแล้ว
เขาเหนื่อยแล้ว
งั้นเราไปหาไอติมไปหาอะไรเย็นๆกินดีไหมคุณเขาดีไหม โอเคงั้นไปกินไอติมกันดีกว่าป่ะ โอ้โหขนมของเล่นเต็มเลย อากาศร้อนๆกินไอติมกันดีกว่า มาเด็กๆมามามา ดูซิได้อะไรกันมากินบ้างโอ้ของพี่ดีเป็นเรนโบว์ โอ้โห สวยจังเลยนี่ไงถือเอาโห ของพี่นายน่ากินนะเนี่ยช็อกโกแลต อ่ะขุนเขาได้แล้วครับ ออกโตปุสไหนขอดูหน่อยมันเป็นแบบไหนออกโตปุสอืมอือ
อันนี้เป็นอะไร
บะแปะ
ปะแปะ
ปอแปะดากอนป๊อป
นี่ ไหนกิน
อร่อยไหม
โอ้ my god
โอ้กินไม่สนใจเสือข้างหลังเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเสือกันนะครับไปดูเสือกัน โอ้โหอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยครับน้องๆดูสิ
กินชาไม่ได้กิน
เขาน่าจะเป็นพี่น้องกันนะเนี่ยดูเขาเล่นกันเห็นไหม ตัวไหนน่าจะเป็นพี่ตัวไหนน่าจะเป็นน้อง
ตัวที่
รู้ได้ไงเพราะตัวใหญ่เหรอ แต่ป๊าป๊าว่าดูจากอันนี้แล้วนะส่วนใหญ่น้องจะแย่งพี่กินนะใช่ไหม ดูแล้ว ดูจากที่บ้านแล้วส่วนใหญ่น้องจะแย่งพี่กินไม่ว่าจะเป็นขนม โอ้พูดปุ๊บแบ่งกันทันทีอืม ของน้องอร่อย เอากินของน้องหมดแล้ว
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love and
ไปเราเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาลุงบอยกันต่อ bye bye เจ้าเสือก่อนไป bye bye เจ้าเสือก่อน
แล้วฝาแฝด
นี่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  พ่ออาร์ตเห็นแล้วเมื่อกี้นี้ ตรงนั้นน่ะ บ้านลุงบอย เราไปดูกันไหม ตรงนั้นน่ะป้าจำได้ลุงบอยเขาอยู่ตรงนั้น
อ่ะไปดูเดินไปดู
ไปดูไปดูปะบ้านลุงบอยยังอยู่เปล่า
ใช่เหรอ
ใช่ลุงบอยอยู่ตรงนั้น ป่ะป่ะไหนลุงบอยเป็นไงบ้าง ไม่ได้เยี่ยมลุงบอยตั้งนานแล้ว ลุงบอยเอ้า เอ้า
เขาบอกว่าเตียงเขา ตัวใหญ่เร็วๆนี้
ลุงบอยไม่อยู่ เอ้าพี่ดี แย่แล้ว พี่ติมแย่แล้วอะ ลุงบอยหาย
บอยโดนขโมยไปหรือเปล่า
เฮ้ยใครขโมยลุงบอยไปไหนดูสิ เฮ้ยไม่มีเลยอะ เกิดเรื่องแล้วทุกคน
บ้านเกิดก็ต้องไปตามหาลุงบอย
เกิดเรื่องแล้วลุงบอยหายไป
มันไม่ใช่บ้านเกิดลุงบอย
ไม่ใช่บ้านลุงบอยเหรอ
ลุงบอยมันดาบ้านแล้ว
ลุงบอยย้ายบ้านแล้ว สงสัยจะลุงบอยจะย้ายบ้านจริงๆงั้นเราไปตามหากันต่อไหมว่าลุงบอยอยู่ที่ไหน เฮ้ยตอนนี้เหมือนเราจะเจอ
กรงนกยักษ์
กรงนกยักษ์ นี่เราน่าจะไม่หลงทางแล้วเด็กๆทุกคนตอนนี้ตอนนี้เจอแล้วเจอแล้ว
ไก่ด้วยทุกคน ใช่เจอแล้วถึงสวนยุงบอยแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยอะทุกคน
ใช่
ดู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 นายเงียบเสียงนะเงียบเสียงนะดูนะดูนะดู โอ้โห นี่
ตัวอย่างใหญ่
ใหญ่มาก หรือว่า น้องนายหรือว่าเขาจะเอาลุงบอยมาไว้ตรงนี้หรือเปล่า
จะได้น้ำ
โอ้โหในที่สุดเราก็เจอแล้วนะครับทุกคน ปาอาจว่าลุงบอยเนี่ยจะต้องอยู่ในนี้แหละดูดิ มันใหญ่โตมากเลยอะคุณเขา
เดี๋ยวซื้อของ
เจอไหมเจอไหม จะเจอไหมเอ่ย นี่เราเดินตามหากันมานานแล้วนะหมามี
ลุงบอยลุงบอย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงไม่มี
ไหน ไหนไหนไหน ไม่เห็นเลยพี่ดีไหนอะ โอ้โห my god
ลุงบอยตัว
my god เห็นไหมครับน้องๆเห็นไหม สงสัยเขาไม่ชอบน้ำใช่ไหมคุณเขา
ใช่
โอ้โห
ใหญ่จัง
ใหญ่มาก ใหญ่มาก ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะครับน้องๆ เราเจอลุงบอยแล้ว ใช่เด็กๆอย่าปีนเข้าไปเยอะนะเข้าใจไหมครับ เพราะว่าถ้าเด็กๆตกลงไปนะ ป้าอาร์ตป้าอาร์ตกลับก่อนเลยนะป้าไม่รอนะ <laughs> โอ้โห ใหญ่มาก น่าจะแบบ ประมาณ หกเมตรได้อ่ะน้องๆอ่ะโอเคครับเราเจอลุงบอยแล้วใช่ไหมพี่ดีตอนนี้อ่าลุงบอยก็คือ เป็นจระเข้นะที่แบบว่ามีอายุเยอะมากแล้วก็ใหญ่ที่สุดในสวนสัตว์อุบลเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเราจะเจอพี่แพนด้าที่นี่ จับมือหน่อยจับมือพี่แพนด้าเลยครับ โอ้โห หนึ่งสองสาม โอ้ข้างๆบ้านลุงบอยก็จะเป็นบ้านของ ลุงฮิปโป
เพื่อนของลุงบอย
อ๋อเพื่อนของลุงบอยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าจะใช่หรือเปล่า
ป๊าป๊ามีตัวไฟไกเดอร์ด้วย
<laughs> อ่ะข้างๆบ้านของลุงบอยนี่ก็จะเป็นบ้านของลุงฮิปโปใช่ไหมขุนเขาไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูฮิปโปหน่อยปะไปขุนเขาเจอยังลุงฮิปโป โอ้โห เห็นแต่หลังอ่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
เพราะว่าเขาอาจจะร้อนก็ได้ปาว่า ตรงนู้นก็มีนะครับน้องๆไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้น น้องๆเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วปาอาร์ตเจอแล้วฮิปโปนี่ไง
ป้า
นี่ไงฮิปโป
ไม่
ฮะไม่ใช่เหรอ
ป้า
เอาปลา อันนี้ก็จะเป็นโซน แอฟริกานะครับทีนี้จะเป็นโซนสัตว์แอฟริกาหมดเลย นี่อันนี้คือตัวอะไรเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
ไม่ลาย
ม้าลาย
ไม่ยายแพนด้า
ว้าวม้าลายเหมือนแพนด้าไหม รู้ไหมว่าม้าลายเขาจำได้ไงว่าใครเป็นใครเขาจำยังไงเอ่ย
ไป
หรือเปล่า เขาจำลายบนตัว ลายม้าลายทุกตัวจะไม่เหมือนกันนะน้องๆ อ่าเห็นไหมแต่ละตัวจะมีลายไม่เหมือนกันเลยนะ หุย
เฮ้ยตรง
หน้าเขาสวยจังเลย เจ้าม้าลาย
เป็นเสียนะ
อุ้ยเห็นไหมน้องๆเห็นไหมเขากระตุกกล้ามเนื้อเห็นไหมครับเห็นไหมเขากระตุกทำไมเขากระตุกทำไมครับเนื้อเขาเต้นๆอย่างเงี้ยเขาทำทำไมเอ่ยรู้ไหม รู้ไหมเขาไล่แมลงไงแมลงมาตอมเขาก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเงี้ย โอ้มีใครเห็นไหมเอ่ย
นี่ไงคุณเขาก็ดูตรงนี้ก็ได้นะ
ยีราฟอยู่ไกลไปหน่อย
สูงๆที่เดินอยู่นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหมน่ะ
หูขาวเหมือนมาเลย
ขายาวๆ คอยาวๆ
มาแล้วนกกระจอกเทศ
อ่า พี่นายนี่ไงที่พี่นายชอบมาก พี่นายชอบมาก
แต่แต่แต่
อ่า
จะจะกระจอก
ตัวอะไรครับตัวอะไร
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ
ใหญ่แบบหัวมันมัน
ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่มากเลยรู้ไหมว่าเราสามารถขึ้นไปขี่ได้นะรู้เปล่า เพราะว่าเขาตัวใหญ่มากเขาตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
โอเคครับทุกคนวันนี้ภารกิจตามหาลุงบอยของเราเป็นยังไงครับสำเร็จไหมครับ
สำเร
โอเค็
จ
ถ้าเกิดว่าน้องๆอ่ะอยากเจอลุงบอยต้องทำยังไงครับพี่ดี
มาสู่สัตว์
สวนสัตว์นะต้องมาสวนสัตว์อุบลนะครับจะได้เจอลุงบอยแล้วก็ฮิปโปแล้วก็สัตว์อื่นๆอีกเยอะเลยใช่ไหมครับพี่นายโอเค
ใช่ ที่ยะ
สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม
กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้เวลาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืม
แล้วก็อย่า ฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะคะ สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครั บบ๊ายบาย
ย